modgut เรานะคะเราเป็น biotech สัญชาติไทยนะคะ ที่spin off มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และทีมนักวิจัยคนไทยนะคะ แต่เราก็มีเพื่อนที่เป็นนักวิจัยร่วมกันทั่วโลก ความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้ของมนุษย์ และรวมไปถึงการทำนายความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ โดยที่อาศัยฐานข้อมูลที่มาจากการทำวิจัยคนไทย และก็คนอาเซียนโดยเฉพาะ เราใช้เทคโนโลยีที่เป็น world class technology สามารถวิเคราะห์ผลจุลินทรีย์เทียบเท่ากับเมืองนอกเลย คือเรามีทีมนักวิจัย แล้วก็นัก bioinformatics นะคะ หรือที่เราเรียกว่านักชีวเทคโนโลยีสารสนเทศ ทีมนักวิจัยเนี่ยจะเป็นทีมสำคัญมากในการช่วยเราค้นคว้าศึกษา แล้วก็นำข้อมูลวิจัยจากทั่วโลกเนี่ยมาประมวลผลนะคะ โดยใช้เทคโนโลยี world class เนี่ยค่ะ ที่เราเรียกว่า 16S RNA sequencing ค่ะ ทุกคนที่มาตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้กับ modgut นะคะ จะได้เป็นรายงานสุขภาพเฉพาะบุคคล รายงานการตรวจสุขภาพของ modgut เนี่ยจะมีความแตกต่างจากการตรวจสุขภาพแบบอื่นที่เราอาจจะคุ้นเคยนะคะ ผลที่จะได้เนี่ยมันจะเป็นผลที่สะท้อนจากการเสียสมดุลของสังคมจุลินทรีย์ค่ะ